สูงวัยทุกท่านพร้อมเที่ยวแบบล้างแค้นเอาคืนกันไหมคะ ไปเที่ยวไหนให้สุขสนุกหลังจากที่ต้องเก็บตัวอัดอั้นกันมานาน ยิ่งใกล้ปลายปีแล้วด้วยนะคะ คิดไว้หรือยังคะว่าจะเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ถ้ายังเลือกไม่ถูกนะคะ สูงวัยใจแซ่บวันนี้ค่ะ เราจะมาแนะนำสถานที่เที่ยวที่เดินทางง่าย เหมาะกับชาวสูงวัยที่จะได้ออกไปผ่อนคลายหลังจากที่โควิดคลี่คลายกันมาฝากค่ะ ก่อนไปติดตามนะคะ ท่านที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube ค่ะ ช่วยกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทางสูงวัยใจแซ่บคัดสรรมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพราะโควิด -19 ทำให้ชาวสูงวัยหลายคนอดเที่ยวกันไปหลายเดือนนะคะ เชื่อว่าตอนนี้หลายๆ คนคงกำลังวางแผนไปเที่ยวหลังจากที่มีมาตรการผ่อนปรนอยู่แน่ๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าที่เที่ยวที่ไหนบ้างที่เหมาะกับการเดินทางของผู้สูงวัยค่ะ 1. ตลาดน้ำทุ่งบัวแดง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ เริ่มต้นกันแบบเบาๆ ใกล้ๆกรุงเทพนะคะ ที่ตลาดน้ำทุ่งบัวแดง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชิลๆเดินทางง่ายค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นตลาดน้ำที่ให้ได้เดินช็อป ชม และก็ชิลกันแล้วนะคะ ความโดดเด่นของที่นี่ที่สวยงามแตกต่างจากตลาดน้ำแห่งอื่นๆ ก็คือ ทุ่งบัวแดงอันสวยงามที่มีให้ชมตลอดริมน้ำแถมยังมีบริการนั่งเรือไปชมบัวแดงในบึงได้ด้วยค่ะ ตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ เปิดให้เที่ยวชมได้ทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้ายัน 6 โมงเย็นเลยล่ะค่ะ 2. เมืองมลิกาจังหวัดกาญจนบุรี หรือเมืองมลิการศ124 นะคะ จากนครปฐมเลยไปต่อกันที่เมืองมลิกาจังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในรูปแบบเมืองโบราณจำลอง ตั้งอยู่ตรงทางเข้าปราสาทเมืองสิงห์ ตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่แห่งนี้นะคะจะเป็นการนำเอาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวสยาม บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยรัชกาลที่ 5 มาจำลองบรรยากาศให้ชม พื้นที่ภายในเมืองมลิกาค่ะ จะมีทั้งบ้านเรือนทรงไทย ย่านร้านค้า สะพานข้ามน้ำ หอชมเมือง และยังมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่แต่งชุดไทยโบราณ ให้ความรู้สึกเหมือนเราได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยนั้นจริงๆค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีการบริการชุดไทยให้เราได้แต่งกายเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศอีกด้วยค่ะ 3. สะพานรักแสมจังหวัดระยอง จากภาคตะวันตกนะคะ ข้ามมาที่ภาคตะวันออกกันบ้างค่ะ กับสะพานรักแสมเป็นสะพานแขวนทางเดินไม้ ทอดผ่านป่าชายเลน ความยาวประมาณ 200 เมตรค่ะ ตั้งอยู่บริเวณคลองตาโบย บ้านเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่มีความร่มรื่น และบรรยากาศดีมากค่ะ เหมาะสำหรับเดินเล่นพักผ่อนและสัมผัสธรรมชาติของป่าชายเลนนะคะ ผู้สูงวัยที่เลือกมาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเหนื่อยจนเกินไป เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีจุดพักให้นั่งชมธรรมชาติถึง 3 จุดด้วยกันค่ะ เดินสบายๆเหนื่อยเราก็พักตามรายทางได้เรื่อยๆ รับรองค่ะว่าที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ โดยเฉพาะทัศนียภาพอันงดงามบริเวณจุดชมวิวกลางสะพาน เหมาะสำหรับการมาดูพระอาทิตย์ตกซึ่งสวยงามมากค่ะ อันดับ 4 นะคะ ทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิษณุโลก จากตะวันออกขึ้นเหนือมากันที่ทุ่งแสลงหลวงกันค่ะ ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าแห่งเมืองไทยเลยทีเดียวนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาชนิด เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การไปท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ 5. เขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของภาคอีสานค่ะ จะเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ หรือจะเที่ยวแบบพักค้างคืนอำเภอปากช่องก็ยังคงเป็นที่เที่ยวอันดับต้นๆของหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะเส้นทางท่องเที่ยวเขาใหญ่ ปากช่องมีสถานที่แวะรายทางมากมายทีเดียวค่ะ เส้นทางสายนี้ไม่ได้มีเพียงแต่ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แต่ยังมีสถานที่เก๋ๆให้ถ่ายภาพ ทั้งคาเฟ่ร้านอาหารให้เลือกมากมายทีเดียวค่ะ จึงทำให้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาใหญ่เนี่ยคือสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆที่คนส่วนใหญ่นึกถึงค่ะ ปิดท้ายกันที่ภาคใต้สกายวอล์กทะเลหมอกไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ อยู่ที่บนระดับความสูงกว่า 2,038 ฟุตทีเดียวค่ะ ใช้งบในการก่อสร้างมากกว่า 91 ล้านบาท เพื่อสร้างที่นี่ขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถชมวิวทิวทัศน์ทะเลหมอกได้แบบรอบทิศ 360 องศาค่ะ แต่ความพิเศษสุดๆของที่นี่นะคะก็คือพื้นระเบียงทางเดินจะเป็นกระจกใสยาว 61 เมตร ถือว่าเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในอาเซียนอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ 6 ที่ท่องเที่ยวที่เราแนะนำให้กับชาวสูงวัยในวันนี้ค่ะ หากท่านใดมีที่เที่ยวอื่น ๆ ที่อยากจะแนะนำนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ การ์ดต้องไม่ตกค่ะ ปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะคะ ขอให้ทุกท่านท่องเที่ยวแบบล้างแค้นเอาคืนได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ